สองสามไป เฮ้ สวัสดีวันที่2ค่ะ วันนี้เราก็พาทุกคนมาที่เราลงโถ ก็คือเป็นกำแพงเมืองจีนแบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นจุดสิ้นสุดของกำแพงเมืองจีนนะ แต่ว่าก็คือเป็นกำแพงเมืองจีนนั่นแหละเนาะ ตรงนี้เหมือนในรูปเลย เดี๋ยวไปถึงแล้วเราไปดูกัน วันนี้ฝนตกแบบขมุกคำซอไม่ใช่ค่ะ ปล่อยๆ ก็ถือว่าได้อยู่แต่อากาศค่อนข้างเย็นประมาณหนึ่งเลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะจ๊ะ บาย ตรวจตั๋วก่อนจ้า
请进，请进。全价票，请进。
หลังจากเราเข้ามาแล้วนะคะ คนก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ เพราะว่าฝนตกแบบหยุมหยิม
ต้นนี้สวยนะแม่มีหลายสี
อุ๊ยต้นไม้สวย
เหมือนจะเป็นเมเปิ้ลเลย
ถ่ายให้ดูค่ะ เหมือนช่วงใบไม้เปลี่ยนสีพอดี
ถ่ายรูป
ในกล้องมันบ่ได้อ่ะ
ฝั่งนู้นถ่าย
นี่ทางขึ้นบันไดนะจ๊ะ จะถ่ายรูปให้คุณแม่ตรงนี้จ้ะ ฝนก็ตก ตอนนี้เราก็กำลังปีนนะคะ
กลัวพลาดก้าวแล้ว
<sighs> สภาพเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมันขึ้นตรงบันได เพราะว่าตรงหินตรงนั้นอาจจะแบบ น่าเหกได้ เพราะว่าฝนตกแล้วก็แอบลื่นอยู่ประมาณหนึ่งนะ โอเค ไปจ้ะ มากำแพงเมืองจีนนะคะ คือต้องเดินเยอะมาก แล้วก็ต้องแอบปีนประมาณหนึ่ง ไม่แอบอะค่ะ ปีนเลย โอเค ไปจ้ะ
เขาจะมีสภาพอาจจะขมุกขมัวแต่ว่า คนไม่มีความชอบ
ทริปนี้ก็ได้อยู่
ขมุกขมัว
ขมุกคำซองมาก แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกก็คือจะสดชื่นมากแต่ว่าฝนตกมันก็แบบ วิวหมอกๆเย็นๆกลางร่มเหงาๆก็ลินเบาๆนะ
ตรงนี้ได้
เดี๋ยวก็
คือถ้าเวลาเราลงไปค่ะจะถ่ายนะหัว
ไปจ้ะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะที่เขาครอบแก้วไว้ เราคาดว่าน่าจะเป็นเหมือนกำแพงเมืองจีนที่แบบ เป็นของในสมัยนั้นจริงๆแล้วแบบเขาอนุรักษ์เอาไว้โดยการแบบ ครอบแก้วไว้อะค่ะเหมือนแบบ ก็คือทำนุบำรุงเพิ่มก็ไม่ได้เนาะ แต่ก็เพื่อแบบอุ้ย ลมจ้าลม โอเคอุ้ย สดชื่นมาก ทุกคนว้ายลม ตรงนั้นก็เหมือนเป็นแบบชายหาดเบาๆ โอ้แม่
到这边就我这羽绒服就起到很好的作用。
กล้องจะพังไหมนะ แรงมากดูจาก หน้านะคะ สะบงสะบัดความทรงความสวยไปหมดแล้ว โอเคลงมา ให้ช่วยหน่อย นี่ป้ายจ้า จ้า ทะเลอีกแล้วจ้าฉันรักทะเล น้ำใสเหมือนกันนะ ใส่ว่าที่บอทิมกันนะทุกคน น้ำใสมาก นี่คือตากล้องท่านหนึ่ง นาง <laughs> น่ารัก วิดีโอวิดีโอ <laughs> โอเคค่ะ ได้หนูแค่ถ่ายวิว ตอนนี้เราอยู่ที่ จุดสิ้นสุดของกำแพงเมืองจีนนะคะ ไม่รู้ว่าสิ้นสุดหรือเริ่มต้น ติดทะเลเลย คนน้อยมากเพราะว่าฝนตก อยากดูผมก็คือแบบ เปียกชื้นไม่หมดร่มก็มีแต่คือลมมันแรงแล้วมันแบบ ปึ๊บไปอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ แอบอนาถมากทุกคน สภาพ อย่าหาทำเด้อ นี่นะคะฝนตก สาวลงโท นี่จุดเช็คอินจ้า ผมเปียกเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ หยิบร่มมากางทีเพราะว่า ลม มันได้อยู่แหละ มึงจะบอกว่าได้อยู่แหละ ปากก็แห้ง คนน้อยก็ดีเหมือนกัน แต่ก็คือแบบ ถ่ายอะไรก่อนล่ะฝนตก เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ถือว่า happy นะคะ แค่ ฝนตกกระจุ่มกระจิ๋ม แต่จริงๆก็คือถือว่าน้ำทะเลไม่ได้สกปรกขนาดแบบ นั้นน่ะ ก็สะอาดรู้สึกว่ามันใสอยู่นะ แค่อาจจะขุ่นตรงช่วงทรายเข้มอะไรเงี้ย แล้วก็ สดชื่น คิดว่าถ้ามาช่วงหน้าร้อนคือเรามาช่วงแบบ low season ไงคนไม่มากัน แต่ว่า high season คิดว่าน่าจะสวยแล้วคนน่าจะเยอะมาก เพราะดูจากแบบเต็นท์ที่กางอ่ะ ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็จริงๆมันมีร้านขายของอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ แต่ว่า ปิดไปประมาณ 50% เพราะว่ามันเป็นช่วง low season ที่จมูกแดงเลย สำหรับค่าเข้าที่นี่นะคะ ก็ประมาณ 50 หยวน ถ้าเป็น เด็ก หรือ คนชราที่อายุ 60 ถึง 70 จะอยู่ที่ครึ่งราคา 25 หยวนนะคะ แล้วก็ ถ้าเลย 70 ขึ้นไปก็ฟรี ก็วันนี้ก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ฝนตกไว้เรามาแก้ตัวช่วง high season จ้ะ
เป็นไรเหรอคะ เป็นไรคะ
ใส่ดูใส่ดู
มันเดินปกติมาได้เพราะว่ารองเท้ามันเตี้ย
อะไรคะ
รองเท้ามันเตี้ยพี่จุนั่นไงพูดจะไม่ทันขาดคำมา เราบอกว่ารองเท้ามันเตี้ย
สภาพ ทุลักทุเลค่ะ นี่คือวิดีโอนะคะ
หนาวจังเลย ถ้ามีใครอีกคนนึงที่เข้ามายืนเคียงข้างเรา ไม่เหงาอีกต่อไป จะถ่าย MV ลงยูอ่ะ อยากได้แบบถือร่ม
ลมแรงมากจ้า
จะแบบว่า เขากลัวจะพังลงไปแล้วอ่ะก็เลยรีบไป
เอา
2 hours later.
นี่คือ
หนึ่งวันผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ